ครับวันนี้อยู่ผมช่องเพชรเด็กใต้พาลุยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกๆคน ไปหา บอนดำสตูลเขาโล้นครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราเจอบอนนาครับเดี๋ยวเราจะมาหาบอนนาด่างกันก่อนนะครับทุกคน เดินตามมาเลยครับมีมีดพลาเหมือนเดิมนะครับทุกคน มาตามมาเลยตามมาเลย โอ้ทุกคนโอ้โหหนังต้มครับทุกคนดูเร็วดูเร็วมาดูมาดู ชัดไปครับทุกคนนี่นี่ นี่ครับดูมาดูคนเล็กนี่ ไม่ด่างครับคนนี้ โอเคนะครับเมื่อกี้มีรถนะครับต้องขอไปด้วยนะครับทุกคนนี่ก็ด่างครับทุกคน นี่ครับทุกคนนี่ครับด่างนี่ครับ นี่ก็ด่างครับทุกคนเดี๋ยวผมจะดูนะครับว่ามันด่างทุกใบไหม ทีนี้มันด่างใบเดียวครับนี่นี่ เดี๋ยวผมจะเอากอนี้ไปดีกว่าครับทุกคน นี่มาดูมาดู นี่กอนี้ดีกว่าครับทุกคนนี่เดี๋ยวผมก็มาขุดให้ดูเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวต้องเห็นไกลๆครับทุกคน มันจะสวยครับเอาปั๊บสวยๆเลยครับทุกคน ขุดให้ครับดิน จมน้ำครับผม อืมได้แล้วครับทุกคน สองใบนะครับ แต่ใบนี้มันจะเหี่ยวตายไปแล้วครับ นี่ครับ นี่แบบนี้ครับ นี่ครับทุกคน เดี๋ยวครับเดี๋ยวเราก็เดินหากันต่อนะครับเดี๋ยวผมขอติดตรงโอเคครับทุกคนมาดูมาดูมาเดินหากันต่อครับทุกคน ไหนครับตากล้องบอกว่าตากล้องเจอมาตะกี้
นี่ครับตรงนี้ครับ
ไหนครับทุกคน ต้นไหนครับ
นี่ครับ
นี่ต้นนี้ครับทุกคน นี่ต้นนี้นิดนึงครับทุกคน มาดูต้นนี้ นิดนึงครับทุกคน เรามองไม่เห็นนะครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยวผมขอตัวกุดก่อนนะครับ เจอกันตอนเย็นครับเจอเลยทุกคนไม่รู้ตัวอะไรครับนี่ นี่ก็ด่างครับนี่ด่างครับทุกคน นี่ด่างนี่ด่างครับ นี่ เดี๋ยวผมขอขุดก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันตอนผมไปไปเลยครับ ไหนครับทุกคนโหมาถึงริมเกาะแล้วนะครับทุกคนเราจะมาเดินหาบอนดำสตูลนะครับทุกคน มาแล้วกันเลย มาดูมันจะอยู่ ริมเขานะครับทุกคน เดี๋ยวไปดูทางนู้นเดี๋ยวครับทุกคน ตามมาเลยครับ แล้วก็ฝากก่อนครับผมเหนื่อยครับ
นี่ครับ
ฝากหนังๆไปเลยครับ
ถึงริมเขาแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนทิศทางก่อน แล้วก็เราจะดู ตามตามริมเขานะครับตอนนี้ พี่ปองกำลังเดินอยู่นะครับ
นี่ครับเรามา ริมเขานะครับทุกคน นี่ครับทุกคน เป็นประมาณนี้ครับ
ตอนนี้ก็ได้เดิน มาถึง ริมริม ขอร้องเลยนะครับ ไม่รู้ คือหรือเปล่านะ
ไหนครับทุกคน
อ๋อขั้นต้นกางกาดำหรือเปล่าไม่รู้นะ
แล้วผมจะเจอแล้วครับทุกคน เห็นไหมครับทุกคน เจอแล้วครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆดูครับทุกคน ผมขอทำทางขึ้นก่อนนะครับ
นี่ครับ
นี่ครับทุกคนได้มาแล้วครับบอลน้ำประตูหนึ่งต้นครับทุกคน นี่ครับ แล้วมาดูครับนี่ครับริมเขาเนี่ยครับที่ผมมาครับเป็น หน้าผาครับทุกคน
ต้องกระโดดลงมาก่อนครับทุกคน
ขึ้นไม่ได้ครับ
พอดีว่ามันขึ้นไม่ได้
นู่นครับอยู่ตรงนู้นครับ
ขึ้นยากมาก
นู่นนะเอาตึงกันครับ นู่นเห็นไหมครับทุกคน อ่านู่นนะครับทุกคน นี่ครับ ถูงมากดูดิต้องขึ้นก่อนครับเจอกันครับ
นะครับ
นี่ครับทุกคนได้มาแล้ว
นี่ครับ
ดูมาดู
<laughs> นี่ครับหลังก็ดำ
นี่ครับหลังดำหลังดำ
แต่ว่าหน้าเขียว
นี่หลังดำนี่หน้าเขียวครับ หลังดำหน้าเขียวครับ
ก็ดำ
นี่ครับ ที่ตีนตากล้องหนึ่งต้นเหยียบไปแล้วครับ
นี่ จนยังเล็ก
นี่ครับ
แต่ว่าหลังไม่ดำ
นี่ครับตรงนี้ก็มีครับนี่ นั่นครับนั่นครับด้านในครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันครับ โอเคครับทุกคนนี่เราได้แล้ว นี่ครับในถุงก็มีครับทุกคน นี่นี่หลังดำ ได้หลังดำสองต้นครับ เดินตามมาแล้วทุกคน นี่มีกล้วยด้วยครับมีคนควนเอาไว้ ทิ้งเอาไว้ครับ นี่ครับเห็นไหมครับทุกคน โอเคครับ นี่ นี่พอมีพอ
ต้นพอ พอ
นี่ครับเดี๋ยวผมขอ เชิญครับ โอเคครับทุกคนเราขึ้นมาแล้วครับนู่นดูบรรยากาศด้านล่าง นี่ครับนู่นครับผมเจอแล้วครับทุกคนเดี๋ยวพอถึงเดี๋ยวผมถ่ายดูนะครับโอเคครับทุกคน นี่ทุกคนเจอกันแล้วครับทุกคน นู่นก็มีครับ นู่นแต่ลูกก็มี นี่ก็มี นู่นก็มีนู่นก็มี นี่เดี๋ยวผมขอตัวขุดให้ดูก่อนนะครับทุกคนนู่นนู่นนู่นใบใหญ่ครับทุกคน
ต้นได้มาแล้ว
มองไม่เห็นครับ นี่ กลางไปล้มได้เลยครับขนมาแล้วครับทุกคน โอ้เจอกันครับ โอเคครับทุกคนข้อสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับคนมาแล้วครับ